ได้ไม้นี้นะครับ ใหญ่มาก
โอเค โอเคจ้ะ โอเค ได้เลย
เอาไปทั้งไม้ใช่ไหมครับ
ไก่ ค่ะไปทั้งไม้เลยค่ะ ไก่ย่างเขาสวนกวางนะคะทุกคน น่ากินมากเลย ที่ตลาดตะกุยนะจ๊ะ ทุเรียนทุเรียนนะจ๊ะ ทุเรียนจ้า ขายอยู่ที่ไหนจ้าแม่ค้าจ้า
ซอยสิบเก้าเฉลิมพระเกียรติกับตลาดตะกุยค่ะ
โอเค โอ้โห แล้วเราก็จัดมาแล้วนะจ๊ะ คุณผู้ชมจ๋า คุณ
อร่อยค่ะ ของเราทุเรียนตามสั่งรับประกันเนื้อค่ะ
<laughs> อ่า วันนี้มาดามบรูเนอร์ขาเลาะนะจ๊ะ มาเลาะเลาะชิมทุเรียนนะจ๊ะทุกคน โอ้โห คุณป้าขาเลาะยั่วทุกวันเลย วันนี้เรา
ยั่วๆเลยค่ะ
แม่จัดบ้างแล้วนะ จัดบ้างแล้ว โอเค ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ <laughs>
ค่ะขอบคุณค่ะ ฝาแพ็คนี้นี่เลย
โอ้โห อันนี้แกะเนื้อถ้าช่างเป็นโลคิดโลเท่าไหร่คะ อันนี้แบบ
อันนี้หกร้อยห้าสิบค่ะ
โลหกร้อยห้าสิบเนาะ เป็นเป็นเกรดไหนคะ
ค่ะ อันนี้เกรดพรีเมียมค่ะพี่เกรดเอเลยค่ะทุเรียนเบอร์หัวเลยค่ะ
อ่าเกรดพรีเมียม โอ้ ทุเรียนเกรดพรีเมียมนะจ๊ะหกร้อยห้าสิบนะจ๊ะ โอเค ขอบคุณจ้า go ทุกคน กลับบ้านกันนะจ๊ะ วันนี้ได้แล้วนะจ๊ะ ทุเรียนนะ ทุเรียน โอเค